พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตา บ่มเพาะธาตุแท้ ผู้มีความกตัญญูรักพี่น้อง มีกรุณาธรรมเป็นพื้นฐาน มั่นคงรักษาคุณธรรม กรุณาธรรม สร้างวิถีชีวิต ตั้งมั่นกำหนดชีวิต มีความรักต่อคนทั้งหลาย ด้วยกรุณาธรรมเป็นพื้นฐาน เริ่มจากกตัญญู พี่น้องปรองดอง เป็นแกนหลักของคุณสัมพันธ์ และคุณธรรมสามัญของความเป็นคน ดังนั้นหากปฏิบัติเข้าถึงกตัญญู พี่น้องปรองดองได้ นั่นคืออนุตตรธรรมเพียบพร้อมสมบูรณ์ ดังนั้นต้องมั่นคงในคุณธรรมไม่บกพร่องเสียหาย กรุณาธรรมตั้งมั่นแล้ว อนุตตรธรรมจึงก่อเกิด ธรรมะและคุณธรรมก็จะเกื้อกูลกัน ผู้ที่ปฏิบัติได้ตามนี้ สามารถบรรลุถึงการสร้างบุญกำหนดชะตาชีวิต ธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่มิอาจพรากแม้เพียงชั่วขณะ ทุกคนต่างมีหลักธรรมฟ้าจิตดีงามเป็นพื้นฐาน ประคองรักษาจิตญาณอันเที่ยงตรง นั่นคือธรรมะ มหาธรรมก่อกำเนิดหมื่นสรรพสิ่ง มีมนุษย์อยู่ในท่ามกลาง ดังนั้นจึงไม่อาจจากพรากแม้ชั่วขณะ จึงกล่าวว่าจิตอยู่คนอยู่ จิตไม่อยู่คนม้วย สัจธรรมจากฟ้าร่วมอยู่กับจิตมโนธรรมดีงาม อุปมาดังคนที่มิอาจแยกแยะธัญพืชทั้งห้า วงเล็บแยกแยะผิดชอบชั่วดี ผิดจริยาไร้มโนธรรม ต้องอาศัยคุณสัมพันธ์ของความเป็นคน และคุณธรรมสามัญในการดำเนินธรรม ผู้ที่อาศัยพุทธจิตในการดำเนินธรรม จึงเป็นมนุษย์ผู้ที่มีธรรม เป็นจิตญาณที่สูงส่งที่สุด ในบ้านกตัญญู นอกบ้านปรองดอง เป็นแกนหลักของครอบครัว น้อมสำรวมสัตย์จริง เป็นพื้นฐานของความเป็นคน ให้ความเคารพต่อผู้คนและการงาน คำพูดที่กล่าวออกไปยากจะเรียกกลับคืน สำรวมระวังกายวาจา รักษาสัจจะวาจา รักแผ่ไพศาล ให้ความกรุณาเสมอภาค ไม่มีการแบ่งแยก อลุ่มอล่วยยอมรับได้ เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ผู้มีปัญญารอบรู้เข้าใจสถานการณ์ ผู้มีกรุณาธรรมรักตนเองและรักผู้อื่น ในคัมภีร์ธรรมพิจารณ์ บทเสวียเอ๋อกล่าวว่า ศิษย์อยู่ในบ้านกตัญญู นอกบ้านปลองดอง น้อมสำรวม สัตย์จริง รักแผ่ไพศาล สมานกรุณาธรรม ในบ้านกตัญญู นอกบ้านปรองดอง เป็นแกนหลักของครอบครัว จึงเรียกว่าการุณกตัญญูเป็นพื้นฐาน ธรรมะปรับแปรสู่ครัวเรือน พึงรู้ว่าธรรมะของความกตัญญู พี่น้องปรองดองกับการบำเพ็ญทั้งครอบครัวมิอาจแยกจาก สำรวมระวังกายวาจา รักษาสัจจะวาจาเป็นพื้นฐาน สัตยธรรม เป็นการให้ความเคารพทั้งต่อผู้คนและเรื่องราว พระอาจารย์โปรดว่า รักษาสัจจะหนักแน่น คือคำมั่นสัญญาใจเที่ยงตรง สามารถอยู่ร่วมกับฟ้าดิน ธาตุแท้ของผู้บำเพ็ญ นอกเหนือจากการบำเพ็ญคุณธรรมภายใน ยังต้องแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ มีความรักอันไม่แบ่งแยก ไม่เพียงเปี่ยมพลังอบอุ้มกว้างใหญ่ ดังแม่น้ำมหาสมุทร ยังมีมหาเมตตาไร้ขีดจำกัด เห็นอกเห็นใจด้วยมหากรุณาธรรม เรียกร้องตนสำเร็จพ้นเวไนย เรียกร้องตนกลมกลืนเวไนย เข้าถึงปัญญารอบรู้ เข้าใจสถานการณ์ ผู้มีกรุณาธรรม รักตนเองและรักผู้อื่น ด้วยสวงใจดุจพระอริยเจ้า พบเมธีคิดดำเนินรอยตาม จึงสามารถสมานกรุณาธรรม วาจาจากใจจริง หาใช่สิ่งพริ้งเพราะ ประโยชน์ที่จะได้รับอยู่ที่จิตบำเพ็ญให้ลึกซึ้ง เพื่อให้คนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ รากฐานมั่นคง จงศึกษาวิชาการ รู้จริง ปฏิบัติจริง อิงอาศัยให้ถึงราก ส่งต่อธรรมะ ด้วยวิชาความรู้ หวนคืนสมถะแท้จริง ชาวชงเต๋อภาคเพียรศึกษาธรรม มุ่งมั่นปฏิบัติบำเพ็ญ พบเมธีคิดดำเนินรอยตาม ไม่พบเมธีต้องรู้สำรวจตน สามคนร่วมทางต้องมีหนึ่งคนเป็นอาจารย์ของเราที่แท้จริง วงเล็บ คนที่เป็นอาจารย์หมายถึงจิตญาณตน เราต้องใกล้ชิดกับผู้ทรงกรุณามโนธรรม และเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมใจ ยอมรับคำตักเตือนจากใจจริงของผู้อื่น ดังนั้น การบำเพ็ญคุณธรรมภายในอย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้บังเกิดประสิทธิผล คุณธรรมอย่างลึกดั่งตาน้ำอันกว้างใหญ่ที่ไหลลงสู่ห้วงเหวลึก เป็นคนมีใจตั้งมั่น ก้าวหน้าฝ่าฟันสู่จุดหมาย เป็นรากฐานมั่นคงของการผลักดันและผลักดันตนและผู้อื่น พระอาจารย์โปรดว่าศึกษากว้างไกล มุ่งมั่นจริงจัง ไต่ถามเพื่อเข้าใจถ่องแท้ พิจารณาใคร่ครวญ ลงแรงปฏิบัติจึงเป็นการศึกษาเรียนรู้อย่างแท้จริง การบ่มเพาะธาตุแท้อันสูงส่งของชาวฉงเต๋อ ศึกษาจริง รู้ในธรรมจริง รู้จริงปฏิบัติจริง ทำตามคุณธรรมแห่งพระอริยเจ้าแต่โบราณ ส่งต่อธรรมะด้วยวิชาความรู้ บำเพ็ญแท้ฝึกฝนจริง กุศลบุญแท้บารมีคนจริง ความดีที่ประจักษ์แต่แรกเริ่ม หวนคืนสมถะแท้จริง